สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้รายการ ศรัทธาสาระบันเทิงนะครับมาเยี่ยมชมวัดตะเคียนทอง ที่ตำบลยามูอำเภอยะหริ่งจังหวัดปัตตานีนะครับ อยู่ในหมวดของปัตตานีบ้านฉันครับไปดูครับภายในวัดครับ ภายในวัด ก็จะร่มรื่นนะครับร่มรื่น มีต้นมะพร้าวนะครับ ครับเป็นที่ทราบกันดีว่าอำเภอยะหริ่งนั้นติดกับชายทะเลนะครับเพราะฉะนั้นนี่ ชายทะเลกับต้นมะพร้าวนี่คู่กันนะครับ ร่มรื่นครับเป็นวัดเก่าแก่โบราณนะครับ เราไปดูครับ ภายในวัดกันนะครับ ครับมาเดินดูในวัดนะครับ นะครับ ก่อนอื่นเรา กำลังก่อสร้างก็มีนะครับ บริเวณวัดรอบๆนะครับ ภายในตัววัดก็จะมีศาลา ศาสนพิธีนะครับเรียกว่าศาลา ธรรมสาธุการนะครับ เราจะเดินดูรอบๆนะครับ สวยงามครับสวยงาม นะครับเราเดินดู รอบๆวัดนะครับ ที่ตรงนี้ก็คือ กุฏิหลังเก่าของเจ้าวาดนะครับก็คืออนุสรณ์พระครูสุวรรณไพบูลย์นะครับ เราไปดูพระอุโบสถกันครับ อ๋อนี่ ด้านข้างของพระอุโบสถนะครับ สวยงาม นะครับด้วย ศิล